ครับผมก็วันนี้ ห่างหายไปโดนนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับทำคลิปนะครับ ไปออกมาล่าหนูนะครับ มายิงหนูนะครับ ครับผม โรยข้าวนะครับ เป็นลำนะครับ นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับทำไปแล้วหนึ่ง ที่นะครับนี่ครับ กองข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะ โรยไปเรื่อยนะครับ ครับผมก็จุดนี้ครับก็เหมือนจะเป็นทางหนูเดินนะครับ หรือว่าลวงหนูนะครับ นี่นะครับ ไอ้ลำนะครับหนึ่งกำมือนะครับ ก็ใช้ฟางนะครับ ปกนิดนึงนะครับให้มันมืดนะครับ แล้วก็ทำเป็นรูนะครับ เพื่อให้ มองเห็นนะครับ นะครับเห็นไหมครับกองข้าวนะครับ นะครับ ถอยมาสัก 3-4 เมตรนะครับ มาทำที่ยืนนะครับ ที่ยืนยิงหนูนะครับ ครับก็ ประมาณนั้นนะครับ ไปกองต่อไปกันครับ ครับผมก็ อีกหนึ่งนายพราน <laughs>
เมื่อยเมื่อยเห็นหนูมาว่าเลย เอาข้างล่างเนาะ
อันละ ออกในใบใหม่ฮะ ใบนะฮะ
ไม่ได้
ใบมือหนึ่งฮะแหละหันละเบิดงานแหละ
โอ้ขนงาน ขนเนี่ยงานเขามันนี่คือมีขนมา
บทจาก
งานสูตรได้นี่ มีขนแบบคือหางตักแตนไหมขาตักแตนไหม
ทางมัน โอเคโหลดจุดนี้
มัน มันนิดเดียว
ครับผม รอลุ้นตอนเย็นนะครับ7ทหารเสือ
เจ็ดประชันบ้าน
7ประจันบาน
ประจันบ้านไม่หมด
ออกกระจายกันไปนะครับเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับผมก็ทีมงานนะครับ ก็เหลืออีก2คนนะครับ ยังไม่ได้มานะครับ ก็ยังไปโรยข้าวอยู่นะครับ ครับผมก็ได้เวลานะครับ รอบแรกนะครับ1 ทุ่มนะครับ เกือบ1 ทุ่มนะครับ ได้เวลา มาดู ของข้าวนะครับ ไปครับ ครับผมกองแรกไม่มีนะครับ เจ้าตะขาบยักษ์นะครับ ไปกันต่อครับ ผมจะใช้ไฟประมาณนี้นะครับ ให้ไฟค่อยๆนะครับ เดี๋ยวหนูมันตื่นนะครับ ครับเจอตัวแล้วครับ มันยัง เจอแสงไฟแล้วมันยัง ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ครับ ไซส์เล็กนะครับ เป็น รุ่นลูกมันนะครับ รุ่นกำลังห้าวนะครับ ไซส์นี้หลายตัวนะครับ เห็นหลายตัวอยู่ครับ ครับผมตัวนี้เป็นแต้มแรกนะครับ นะครับตัวเล็กนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ขอแค่เจอครับ ยิงเรียบนะครับ ไปดูตัวต่อไปนะครับ ใส่ลูกก่อนนะแป๊บนึงครับ ไปครับ ครับผมก็1แต้มครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ นะครับไซส์สวยนะครับ จัดไปครับ1แต้มครับ ภาค คลิป ครับไปกันต่อนะครับ เราลุ้นนะครับ ครับวันนี้ถือว่าหนูไม่ค่อยออกนะครับ ไม่มีหนูนะครับ หนูไม่ค่อยออก ออกก็ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ทีมงานครับเมื่อกี้ครับคนที่ไปด้วยกันนะครับ ก็ได้ยิงอยู่ 6-7 นัดนะครับ 6-7 ครั้งครับ ยิงไม่โดนครับ ยิงโดนอยู่3ตัวนะครับ พลาดไป4นัดนะครับ นะครับ ผลงานครับวันนี้ครับ ได้แค่นี้แหละครับ ก็ถือว่า โอเคนิดนึงนะครับ ยันวางเลยนะครับ
เอ้ยมายังบอกตัวยิ่งหั่น
บ่เห็นเลย
เออเอาไปเราหันก็บ่เห็น
นี่มองหลายๆกองเลย
ครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยันวางครับวันนี้ฝากติดตามด้วยครับ